สวัสดีค่ะ เช้านี้บ้านสวนสุวิมลพาเพื่อนๆมาชมบอนแม่พันธุ์นะคะ เป็นอีกตู้หนึ่งที่แม่พันธุ์เยอะแล้วก็เราเก็บไว้ผ่าต่อ ตอนนี้เราเริ่มทิ้งน้ำแล้วนะคะสำหรับตัวนี้เนาะเริ่มทิ้งน้ำแล้วก็เตรียมที่จะเร่งการลงหัวเขาแล้วเนาะสำหรับแม่พันธุ์สวยๆในตู้นี้นะคะ ก็จะมีอย่างตัวนี้นะคะ เพื่อนๆรัตนรุ่งเรืองหน้าแผงเนาะอาจจะเป็นรุ่งโรจน์ไปแล้วเนาะแล้วก็จะมีเจ้าสาวมีอสงไขยเป็นฟอร์มกอเนาะแต่ที่จะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันวันนี้ก็จะเป็นคุรุเทพบุตรนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไม้ทรงประมาณใบหอกนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นไม้ที่กัดสีสวยตัวนี้เนาะแล้วก็กำลังจะเริ่มทำจำนวนแล้วนะ ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจก็รอรุ่นนี้นะคะรอทำจำนวนแล้วเดี๋ยวจะมาแบ่งจำหน่ายกันส่วนต้นนี้ก็จะเป็น สาวนครชัยศรีนะคะแล้วก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ มีโชคล่ำซำนะคะมีโชคล่ำซำ ภูพิงนะคะ ต้นข้างในจะเป็นมณีนาลานะคะสีกาญจนาภิเษกเจน2อันนี้บุพเพสันนิวาสนะคะแล้วก็มี เพชรราชานะคะถัดมาก็จะมีอีกหลายตัวอันนี้จะเป็นลูกไม้ไผ่ของเรานะคะลูกไม้ใบไผ่มี9ทับเนาะมีวันพฤหัสนะคะตัวนั้นวันพฤหัสหน้ากึ่งแผงเนาะ อันนั้นก็จะเป็นตัวนั่นแหละค่ะไอ้ที่บอกเมื่อกี้นะ รัตนรุ่งเรืองหน้ากึ่งแผงน่าจะเป็นรุ่งโรจน์แล้วแหละแต่ว่าชอบในความด่างชมพูของเขาเนาะแล้วก็มีในเมืองค่ะมีในเมืองเนาะ มีร่ำรวยนะคะนี่ต้นนี้นะคะภาคภูมิใจนำเสนออีกต้นหนึ่งตัวนี้คือสีเลิกงามเนาะแล้วก็มีศิลาเพชรนะคะ มีศิลาเพชรกัดสีแล้วนี่สีแจ่มมากแข่งกับแดดเลยเนาะแล้วตัวนี้นะคะเป็นเศรษฐีคลองหลวงนะคะมีสีวิจิตรนะคะมีสีวิจิตร เจ้าปอแก้วแล้วก็เจ้าคุณปัญจนึกนะคะตัวนี้ก็เป็นนางลากสดเนาะ ไม้ชุดนี้ก็เก็บไว้ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะเพื่อที่จะได้ทำจำนวนได้ทันกับการขายของเราเนาะแล้วก็เป็นไม้ที่หน้าตาใหม่ๆเพื่อนๆก็อาจ จะยังไม่มีก็อยากจะแบ่งปันกันไปเลี้ยงเนาะแต่ถ้าเป็นไม้พื้นๆเราก็ยังทำอยู่นะคะยังทำอยู่อันนี้ให้ดูก่อนเนาะ นี้ตู้แม่พันธุ์เล่นการลงหัวแล้วเนาะตัวนี้ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมามีไม้แบ่งจำหน่ายอีกเนาะช่องทางการสั่งซื้อของเรานะคะบอนสีบ้านสวนสุวิมลโทรมาได้เลยเบอร์โทร 4253136 นะคะ แล้วก็ มีทางเพจนะคะ เราแก้ไขแล้วมีทางเพจชื่อเพจว่าบอนสีบ้านสวนสุวิมล หรือสแกน QR code นะคะ เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะ เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลย ท่านไหนสนใจจะทักช่องทางไหนก็สามารถทักกันเข้ามาได้เนาะแล้วก็ที่สวนมีบริการจัดเก็บปลายทาง ค่าส่งของเรานะคะ เป็นการส่งแบบเหมาส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ อยู่ที่ 30 บาท แต่ถ้าเพื่อนๆอุดหนุนต้นไม้เราเนี่ยครบ 10 ต้นนะคะ เราจัดส่งให้ฟรีนะคะ การจัดส่งของเราปลายทางเราไม่บวกค่าธรรมเนียมเพิ่มนะคะ เพื่อนๆสั่งกันมาได้เลยนะคะ อุดหนุนกันมาได้เลย ที่สวนมีการจำหน่ายปุ๋ยยาฮอร์โมนด้วยนะคะเพื่อนๆทักกันเข้ามาทั้งเป็นตัวการมดกันแมลงเร่งการลงหัวบำรุงนะคะเร่งการแตกหน่อเรามีนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยเนาะสนใจตัวไหนแบบไหน เดี๋ยววันนี้นะคะที่สวนจะมีไม้ราคา 70 บาทกับ 59 บาท มาแบ่งจำหน่ายนะ วันนี้จะเป็น 2 ราคานะคะ 59 กับ 70 เนาะท่านไหนสนใจตัวไหนราคาไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวขอบอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งเนาะ 096 425 3136 นะคะ เบอร์โทรเราก็จะทิ้งไว้ให้ตรงมุมจอด้านขวานะคะ โอเคค่ะสำหรับละแวกใกล้เคียงจังหวัดพิจิตรแวะเวียนกันเข้ามาเยี่ยมมาชมที่สวนเราได้นะคะ วันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีไม้สวยๆตัวไหนราคาเบาๆมาแบ่งปันกันอีกนะคะ ไปเลยค่ะสำหรับไม้นะคะที่จะมาแบ่งปันวันนี้นะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ราคาคือ 59 กับ 70 บาทเนาะก็จะมีทั้งไม้โบราณนะคะ มีทั้งไม้ด่างแล้วก็ไม้แลตัวเก่านะคะ มีทั้งหมด ที่แม่ค้าคัดมาวันนี้ค่ะ เกือบ 200 ต้นนะคะ ซึ่งไม้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะคะ เราสามารถซื้อรวมกันได้ทั้งราคา 59 และ 79 นะคะ ถ้ารวมกันครบ 10 ต้นเนี่ยแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่าไม้มีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะสำหรับถาดที่ 1 นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะแข่งกับแดดนิดนึง แดดมาเร็ว อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ตัวนี้นะคะคือเศรษฐีสุพรรณนะคะ หน้าหนาวเขาก็จะขึ้นสีเร็วหน่อยเนาะเนี่ยค่ะเศรษฐีสุพรรณหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ ราคา 59 เดี๋ยวเราเริ่มที่ราคา 59 ก่อนเนาะราคา 59 มีทั้งหมด 7 ถาดนะคะ มีทั้งหมด 7 ถาดเนาะเริ่มราคา 59 ก่อนเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ นายจันหนวดเขี้ยวนายจันหนวดเขี้ยวก็เป็นไม้เก่าตับวีรชนนะคะ อ๋อตัวนี้ไม่ใช่นายจันหนวดเขี้ยวขอโทษด้วยนะคะ ตัวนี้นายทองแก้วนายทองแก้วนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 59 บาทเนาะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นไกรทองเนี่ยนะคะ ฟอร์มใบดกๆแบบนี้นะคะ ไกรทองเดี๋ยวให้ดูหน้าใบชัดๆนี่นะคะ กัดสีแล้วนะคะ เพื่อนๆไกรทองต้นนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีกุมภกันนะคะ เป็นไม้ใบยาวเนาะใครชอบไม้ใบยาวก็ลองทักกันเข้ามาได้เนาะกุมภกันต้นนี้ก็จะขึ้นลายขาวแล้วนะคะ ขึ้นลายขาวแล้วก็จะเริ่มสร้างหูใต้ใบแล้วตัวนี้นะคะ กุมภกันเนาะนี่นะคะ ต้นจะสูงหน่อย ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เป็นชลวันผ่าแผงนะคะ ก็จะเป็นไม้ที่มีจุดเรืองแสงนะคะ มีจุดเรืองแสงสีแดงเนี่ยนะคะ ให้ดูใต้ใบเลย ตัวนี้ยิ่งหนาวยิ่งแดงนะคะพญาชลวันเนาะมี2ต้นนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ผ่าแผงจากพญาครุฑนะคะ ตัวนี้เนาะ ถัดมาก็จะเป็นลูกสุดปรารถนานะคะ ตัวนี้สวย อันนี้กัดเม็ดแล้ว ตัวนี้เป็นไม้ทรงต้นสูงนะคะ สูงประมาณน่าจะกเกือบ120 เซนได้ทรงต้นเขานะคะ ใครที่ชอบไม้โครงสร้างใหญ่ก็เลือกไปได้เลยเนาะ ถัดมาต้นนี้นะคะ ชื่อสุริยะฉานนะคะ ตัวนี้ยังไม่ขึ้นป้ายแต่ทรงใบเป็นใบหอกมาแล้วนะคะ สุริยะฉานเนาะ ต้นต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมหาพลนะคะ มหาพลเป็นไม้โบราณนะคะ สังเกตได้เขาจะมีลวดลายบนใบอยู่ข้างเส้นกระดูกนะคะ เป็นไม้จุดสีขาวเนาะ ก็จะมีทั้งจุลพลทั้งมหาพลนะคะ วันนี้เนาะแต่จุลพลเหมือนจะมีต้นเดียว มหาพลจะมีหลายต้นหน่อยเนี่ยนะคะแล้วเวลาโตเต็มที่นะคะ จุดขาวก็จะชัดเจนขึ้น แล้วก็กัดพื้นชมพูหวานๆมีหูใต้ใบนะคะสำหรับไม้โบราณใบยาวตัวนี้เนาะ ต่อมาเป็นไม้กาบเป็นไม้กาบนะคะ เป็นไม้กาบสีแดงนะ เทพคีรีนะคะ59 บาทนะ แล้วก็จะมีศิลาหุ้มทอง ตัวนี้เป็นหน้าทองนะคะนี่นะคะ เป็นหน้าทองนะคะ59เนาะแล้วก็ ตัวนี้เป็นเวทกุมารนะคะ เวทกุมารจะคล้ายกันกับบางสะพานแต่บางสะพานหูใบจะกลมกว่านะคะ อันนี้มีเม็ดขาวนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะหูทรงใบเขาจะเป็นเหมือนใบไทยเนาะแล้วก็เม็ดขาวมันจะลอยชัดเจนกว่านะคะ ตัวนี้นะ ต้นต่อมานะคะจะเป็นมนต์สวรรค์หน้าสวยๆนะคะ เม็ดแจ่มแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะเพื่อนๆราคา59นะคะ ถาดนี้เนาะอ่ะ59ถาดที่1ผ่านพ้นไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูถาดที่2กันมั่งนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ เป็นวันพฤหัสแต่ว่าผ่ามาได้เป็นใบไทยนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับพวกเมืองพิมายพวกแก้วมังกรนี่แหละค่ะ ซึ่งทรงต้นเขาจะสูงกว่าใบกลม แต่ว่าด่างเขาจะชัดเจนกว่านะคะ ราคา59 บาทนะ ถัดมาก็จะเป็นทศกัณฐ์นะคะ ใครชอบทศกัณฐ์ตัวนี้เริ่มมาแล้วนะคะ เม็ดเริ่มมาแล้วก็ใบใหม่กับเม็ดแล้วนะคะ ทศกัณฐ์ ที่สวนเองก็ฟอร์มทศกัณฐ์5นิ้วไว้เยอะเลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจทศกัณฐ์ ไซส์ใหญ่ก็ทักมาหลังไมค์ได้นะคะ ต่อมาจะเป็นมหาดไทยนะคะ ตัวนี้ชุบเดี๋ยวนะคะ ไม่รู้หูใบติด นี่นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นมหาดไทยนะคะ มหาดไทยนี่หูใบมันจะชิดกว่าพรพระร่วงนะคะ หูใบจะชิดกว่านี่นะคะ แล้วก็เม็ดสีชมพูเนี่ยจะกระจายเยอะกว่าพรพระร่วงนะคะ แล้วก็ตรงหูใบเขาจะมีติดเขียวด้วยนะคะ มหาดไทยนะคะ นี่มหาดไทย ต่อมาตัวนี้นะคะจะเป็น พระพันวษานะคะ พระพันวษา ตัวนี้จะเป็นไม้พื้นแดงและป้ายเขียวนะคะ ตัวนี้นะ นี่นะคะ บางท่านก็เรียกตัวนี้ว่าพระพันวษาเขียวเนาะ พระพันวษา แล้วก็มีขุนศรีโคชคงนะคะ ที่เป็นไม้แยกจากกอใหญ่นะคะ เขาก็จะกัดสีเลยเนาะ ไม้พวกนี้จะกัดสีเร็วเห็นไหมคะ เริ่มขึ้นลายชมพูแล้วมีอยู่ 2-3 ต้นนะคะสำหรับขุนศรีโคชคง นี่นะคะ นี่นะคะ ขึ้นลายแล้วนะคะ ขึ้นลายเม็ดแล้วเนาะ ต้นต่อมาก็จะเป็นอัมพร 59 บาท ซึ่งไซส์จะโตนะคะ ตัวนี้เนาะ ไซส์จะโตหน่อย ก็จะมีไอ้ตัวนี้จะเป็น เทพอักษรานะคะ แต่ว่าตรงนี้ด่างนะคะ ก็คือต้องรอไปลุ้นหลอดใหม่ เพราะไม้ตัวนี้แม่ค้าแยกมาจากกอใหญ่นี่นะคะ เนี่ยรอยใบที่ทิ้งไป ใบที่คู่กันที่ทิ้งไป ซึ่งมันด่างเนาะ คราวนี้ก็มันเห็นด่างไม่ชัดเจนแม่ค้าก็เลยเอามาขายในราคา59 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น นางสุชาดานะคะ นางสุชาดาตับรามเกียรติ์เนาะ ตัวนี้ก็มีความด่างกระจายอยู่แล้วเนาะ ตามสไตล์ชื่อไม้ตัวนี้เนาะ แล้วก็จะมียอดมงกุฎนะคะ ไซส์ใหญ่กัดสีแล้วนะคะ กัดสีกัดลายอย่างนี้แล้วนะคะ ราคา 59 เหมือนกันเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นมหาพลเนี่ยนะคะ อันนี้เวลาเขาโดนแดดจัดๆ นี่สวย นี่นะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นไม้เก่ากับนักร้องลูกทุ่งนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าสุรพลนะคะ 59 บาทเหมือนกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูถาดต่อไปกัน ถาดนี้นะคะก็จะมีตัวนี้นะคะ ชื่อคุ้มเกล้า ตัวนี้เป็นไม้แยกกอ แล้วก็จะเห็นหูใต้ใบแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ คุ้มเกล้าเนาะ ถัดมาจะเป็นเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์เป็นไม้ใบกลมสีดำเนาะ ตัวนี้เนาะ ยิ่งโตสีดำจะยิ่งชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นไม้เม็ดขาวเนาะ ถัดมาจะเป็นพญาชลวันนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้เก่า ชื่อพญาชลวันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ มีสีปาดแยกหน่อนะคะ สีปาดแยกหน่อราคา 59 บาท กัดสีแล้วนะคะ กัดสี แล้วก็ถัดมาจะเป็นบางใหญ่นะคะ ตัวนี้บางใหญ่นี่นะคะ เม็ดสวยแล้วนะ ต่อมาจะเป็นรัศมีฟ้านะคะ ตัวนี้ผ่าแผงติดด่างนะคะ 59 บาทนะคะ แล้วก็ จะมีสีกาญจนาภิเษกนะคะ ตัวนี้กัดสีแล้วนะคะ แล้วก็มีป้ายด้วยนะคะนี่นะคะ 59 บาทเนาะ มีดาวเหนือผ่าแผงนะคะ ตัวนี้ขึ้นเม็ดสีชมพูแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ 59 บาทเหมือนกัน ถัดมาจะเป็น เพชรพันล้านแยกกอนะคะ ตัวนี้เป็นแยกกอมาเนาะกำลังขึ้นเม็ดชมพูเลย59อีกเหมือนกันนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะ ชื่อกล่องดวงใจนะคะ ตัวนี้เนาะราคา59บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีกาญจนาหน้าเข้มๆอย่างนี้นะคะ เป็นกก59บาท แล้วก็มีชมพูทวีปป้ายนะคะ อันนี้มีน่าจะเป็นไม้หน่อที่ยุบไปแล้วงอกมาใหม่นะคะ ราคาอยู่ที่59บาทเหมือนกันเนาะสำหรับถาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเนาะถาดต่อมาตัวนี้นะคะจะเป็น พญาศรีเสาวภาแต่ว่าผ่ามาแล้วยังไม่เห็นป้ายชัดเจนแต่ใบมันก็มีโอกาสขึ้นป้ายเพราะว่ามันมีจุดเขียวมาแล้วเนาะขาย59บาทนะคะมีเพชรพญาเสือนะคะเพชรพญาเสือเพชรพญาเสือกัดสีแล้วนะคะแจ่มๆอย่างนี้นะคะ นี่หนึ่งต้นนะคะแล้วก็ อันนี้อีกต้นหนึ่งอุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ก้านมันพันกันเนี่ยค่ะ เพชรพญาเสือนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะสุดปรารถนาเนาะ มี ตัวนี้เป็นพญาจักรีนะคะเป็นพญาจักรีก้านออกสีแดงนะคะคอใบสีแดงแล้วก็มีเส้นสะพานนะคะ ราคา59ไอ ตัวนี้ราคา70นะคะไม่รู้แม่ค้าน่าจะคัดผิดมาปนได้ยังไงเดี๋ยวนะคะ พญาจักรีนะคะราคา70บาทต้นนี้นะขอแยกหนึ่งต้นเนาะ มีสองฝั่งโขงไม้หัวที่มันยุบแล้วมันขึ้นมาใหม่นะคะ59บาทนะคะนี่ก็เป็นบางใหญ่ บางใหญ่หน้าแจ่มๆอีกนะคะ นี่ก็เป็นสองฝั่งโขงอีกต้นนึงหน้าสวยๆนะคะเม็ดชัดๆอย่างนี้นะคะสองฝั่งโขง มีตัว เทพอักษราด่างกระจายอยู่2ต้นนะคะนี่อีกต้นหนึ่งราคา59เหมือนกันนี่ก็ด่างนะคะเนี่ย ด่างกระจาย59บาทเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนไม้เก่าราคา59บาทนะคะตัวนี้ก็คือมหาพลเนาะ59บาทเหมือนกัน ถาดนี้นะ จะมีเทพหันษานะคะเทพหันษา ราคา59บาท ขุนศรีคชคงนะคะต้นใหญ่ๆนะคะต้นใหญ่ๆเนาะ ราคา59บาทนะคะ มีเพชรพญาเสือ หน้าสวยๆเม็ดแจ่มๆอย่างนี้นะคะ59บาท มีบับเบิ้ลนะคะมีบับเบิ้ล นี่นะคะสีสดๆอย่างนี้เลยนะคะ สีสดๆอย่างนี้เลยอันนี้ก็เป็นขุนศรีคชคงนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ เดี๋ยว ใบเริ่มบิดแล้วนะคะใบเริ่มเอียงเอี้ยวตัวแล้วนะคะเจ้าพญาภัยภูเบศรเนาะ มีหนุมานเชิญธงเนี่ยนะคะ หนุมานเชิญธงนะคะแล้วก็ อันนี้เป็นนิลเอกนะคะนิลเอกมีแค่2ต้นนะคะรอบนี้นะ ราคา59นะคะเป็นไซส์59เนาะ ต้นนี้ก็จะเป็นนางสุชาดานะคะมีนางสุชาดา ตัวนี้ก็จะเป็นไกรทองนะคะไกรทองแล้วก็แตงโมนะคะตัวนี้เป็นแตงโมนะแล้วก็ ต้นนี้นะคะไอตัว เสน่ห์ดารานะคะติดด่างนิดหน่อยเนาะ59 บาท แล้วก็จะมี59อีก2ถาดนะคะนี่นะคะ ก็จะมีเป็นทิพวารีนะคะนี่นะคะทิพวารีผ่าจากดารานพรัตน์นะวันนี้มีทิพวารีอยู่2ต้นนะคะนี่ก็ทิพวารีเหมือนกันนะไปลุ้นป้ายเอาเนาะ มีนายดอกรักนะคะนายดอกรักอันนี้ก็จะอันนี้ก็จะเป็น มูลสวรรค์เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ชมพูทวีปนะคะมีชมพูทวีปมี อันนี้เป็นพรพระร่วงนะคะ มีพรอ๋อไม่ใช่พรพระร่วงมีมหาดไทยอีกต้นหนึ่งนะคะมหาดไทยเนาะ แล้วก็อันนี้มีกวนอิมที่รูปใบยาวแล้วนะคะราคา59 บาทเนาะมีไก่อัมพันธ์นะคะตัวนี้นะแต่ว่าหน้าใบเขากัดสีม่วงและไซส์จะใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะไซส์เขาจะโตแล้วนะคะ ไก่อัมพันธ์เนาะก็จะมีตัวนี้เป็นหนุมานเข้าเฝ้านะคะแต่ว่าเขาจะเป็นแบบทรงหูใบยาวนะคะเขาผ่าแผงได้เป็นแบบใบออกยาวๆอย่างเงี้ยค่ะมีต้นหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะจะเป็น สีมรกตเป็นฟอร์มกอนะคะแบบนี้นะคะราคา59 บาทเนาะ ก็จะมีถาดนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ ถาดนี้จะมีนพเก้านะคะมีนพเก้านะคะขึ้นเหลืองแดงอย่างนี้59 บาทนะคะ ศิราหุ้มทองหน้าสวยๆนะคะ59 บาทตัวนี้หน้านี่คือเหลืองมาแล้วนะคะสีเหลืองมาแล้วนะทองมาแล้วมีพบรักนะคะพบรักนะคะด่างๆหลุดๆอย่างนี้นะคะ59สไตล์ไม้ช่วงอากาศจะเปลี่ยนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือนางผีเสื้อสมุทรนะคะ59 บาทตัวนี้เป็นสีลำพูนนะคะ59แล้วก็มีไทยนิยมนะคะตัวนี้เป็นไทยนิยมนะใครชอบไม้แบบสะอาดตาก็ทักมาได้ไทยนิยมเนาะ อัมพรนะคะอัมพรเนาะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ อินทระรังสรรค์นี่ขึ้นลายแล้วนะคะมีอินทระรังสรรค์มี ยอดมงกุฎติดด่างนะคะอันนี้ก็เป็นไก่อัมพันธ์แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นหอกสัตตะโลหะนะคะเป็นไม้หัว กำลังแทงใบข้าง สำหรับไม้ราคา59เนาะก็มีประมาณนี้แล้วก็จะมีไม้70นะคะไม้70ก็จะมีตัวนี้นะคะเจ้าคุณปัญจนึกป้ายสวยๆอย่างนี้นะคะหายากนะไม้เก่าพวกนี้ มีเจ้าคุณปัญจนึกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไม้ใหม่นะคะ ชื่อเจ้ากรุงเวียงไตรนะคะ เจ้ากรุงเวียงไตร นะคะ ราคา70นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นปราสาททองด่าง70บาทนะคะ บางปะอินหน้าสวยๆอย่างนี้นะคะ70บาทเนาะ เท้ารำไพป้ายนะคะ ป้ายนะ70บาทนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น พญาจักรีนะคะ70บาทเนาะ พรหมณีนะคะ บางคนอ่านว่าพรมณีนะคะ แล้วแต่จะอ่านเนาะตัวนี้ติดด่างแล้ว70บาท มีจุลพลไซส์ใหญ่โตมากนะคะ ไซส์ใหญ่โตมาก70บาทนะคะ เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ ไซส์ใหญ่แล้ว70บาทเนาะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ พระโมคคัลลานะไม้หัวนะ70บาท แล้วก็ ตัวนี้เป็นเทพอักษราอันนี้คือด่างเหลืองสวยมาเลย70บาทนะ เยาวราชไม้สไตล์ใบยาวคล้ายๆกับรณพักษ์นะคะ ตับถนนชื่อเยาวราชนะคะ70บาท อันนี้ก็จะเป็นไม้แยกกอใหญ่ของไอตัวเจ้าคุณปัญจนึกนะคะ แล้วก็มาดูถาดต่อไปกันมั่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ เป็นไม้ตับขุนช้างขุนแผนนะคะสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้ชื่อว่าโกเมนนะคะ โกเมนเป็นไม้สีชมพูนะคะ ตอนได้รับมาในชื่อขุนแผนนะคะ แต่พอมาเทียบดูแล้วไม่ใช่ขุนแผนเนาะก็เลยได้ชื่อใหม่ว่าโกเมนนะคะ โกเมนเนาะ แล้วก็ เพชรเมืองโน มงคลปฐมด่างนะคะ มงคลปฐมด่างแล้วก็ด่างสวยมาแล้วด้วยนะคะ70บาทเนาะต่อมาก็จะเป็นตัวทศกัณฐ์ผ่าแผงแล้วก็ นี่นะคะ ผ่าแผงเป็นเหมือนประมาณพิเภกอะค่ะ นี่นะคะ เป็นเหมือนใบ เขาเรียกว่าอะไรอะใบยาวอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ใบไทยเนี่ยค่ะ ราคา70บาท มีไม้ใบหอกนะคะ ไม้ใบหอกนะคะ ลูกหนังรักสด ราคา70บาทนะคะ เป็นไม้ใบหอกนะ อย่างนี้นะคะ ใบหอกใบไผ่ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น เจ้าคุณปัญจนึกหน้าสวยๆอีกต้นหนึ่งเนาะ แล้วก็มีนางสวาหะไม้แยกหน่อนะคะ ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ กัดสีกัดหน้าแล้วนะคะ70บาท มี เทพีบ้านไผ่ด่างนะคะ เทพีบ้านไผ่นะคะ70บาท จังหวัดชัยนาทนะคะ ไม้หัว70บาท จังหวัดชัยนาท ชายชนนะคะ70 บาท ไม้เหลืองนะคะ New Wave นะคะ ชื่อ New Wave 70 บาทนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นคุ้มเกล้านะคะ คุ้มเกล้าเนาะ มีไม้59ปนมาอยู่2ต้น3ต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มหาชัยนะคะ มหาชัย59นะคะ แล้วก็มีไก่อัมพันธ์แผงใบยาวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้59 บาทเนาะ แล้วก็มีเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวผ่าแผงนะคะ เดี๋ยวจะพาแม่พาแวบมาชมแม่เจ้าสาวกันสักหน่อย ตัวนี้คือแม่เจ้าสาวที่ผ่าไปนะคะ ป้ายสวยนะ ป้ายชัด อันนี้ก็เตรียมผ่าเนาะมาไว้นอกตู้แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็วนกลับมาดูกันใหม่สำหรับไม้ราคา70นะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ มีจบพระนครหน้าสวยๆอย่างนี้นะคะ ตับเทวดาประจำเสาเรือน ซึ่งเป็นไม้ค่อนข้างจะหายากไม้เก่าตัวนี้นะคะ มีไม้เลิฟนะคะ ไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ อยู่2ต้น เป็นไม้รูปใบหอกรูปหัวใจอะค่ะ ไม้เลิฟเนาะ แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นปราสาททองฟอร์มกอนะคะ70 บาทนะคะ มีสุวรรณนาคีเนาะ นี่นะคะ สุวรรณนาคีไม้สวยๆเนาะ เศรษฐีพันล้านต้นใหญ่ๆด่างๆนี้นะคะ70 บาท แล้วก็สาวนครชัยศรีนะคะ ด่างหนอนะคะ70 บาทเนาะ มีปิ่นนิกรด้วยค่ะ มีปิ่นนิกรไซส์ใหญ่ๆ70 บาท อันนี้ชื่อปะชานะคะ มีปะชานะคะ ปะชา รัศมีเงินนะคะ ตัวนี้นะ สวยๆอย่างนี้นะคะ รัศมีเงินเนาะ แล้วก็ตัวนี้เศรษฐีคลองหลวงนะคะ มี3ต้นนะคะ70 บาทเนาะ แต่เขาด่างมากเลยนะ เวลาที่เราส่งอาจจะมีการช้ำน้ำบ้างเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น ศิลานะเป็นศิลานักปราชญ์ด่างนะคะ70 บาท ตัวนี้ก็เป็นปักษาพนาวันนะคะ70 บาทเนาะ ถัดมาก็จะเป็นถาดนี้นะคะเพื่อนๆ ถาดนี้ก็จะเป็น มณีล้อมเพชรนะคะ ซึ่งวันนี้ที่คัดมาเนี่ยจะเป็นอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหน้าแผงนะคะ เขียวเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ เป็นหน้าเขียวเหลืองด่างแบบนี้นะคะ ราคา70 บาท แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ใกล้หมดแล้วนะ ใกล้หมดละ70 บาทนะคะ มี12ต้นนะคะ วันนี้ที่แม่ค้าคัดมานะคะสำหรับมณีล้อมเพชรเนาะ ถัดมาก็จะเป็นอันนี้เป็นโชคล่ำซ้ำกับพรเจ้าสัวนะคะ รวมกันมาซึ่งเขาด่างนะเพื่อนๆ แต่บางทีอากาศเพี้ยนมั่งอะไรมั่งเนาะ ก็ขายในราคาต้นละ70 บาท มีแบ่ง12ต้นนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ดูแล้วเนี่ย ป้ายที่ปักอ่ะมันเป็นโชคล่ำซ้ำซึ่งมันจะเป็นไม้ใหม่กว่าพรเจ้าสัวเนาะ เดี๋ยวมาดูอีก2ถาดกันก่อนนะคะ วันนี้อีก2ถาดที่มี ก็จะมีอะไรบ้างเนาะ มีอินทรรัง มีอินทรชิตด่างนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอินทรชิตด่างนะคะ มี2ต้นค่ะ อินทรชิตด่าง นี่นะคะ ต้นละ70 มี กระบี่ในร้อยนะคะ70 บาทนะคะ ทรัพย์เศรษฐีด่างนะคะทรัพย์เศรษฐีด่างราคา70 บาทนะคะแล้วก็อันนี้มนกิติยานะคะมนกิติยา70 บาทมีลูกค้าหลายท่านตามหาอยู่นะ ตัวนี้ แม่ค้าขอขยับสักนิดนึงนะคะ ไปไม่ได้ ถัดมานะคะตัวนี้ก็จะเป็น รัตนสินนะคะ70 บาทสวยๆแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็น จบพระนครนะคะหน้าชมพูเนาะ ตัวนี้ก็รัตนสินนะคะ แล้วก็ เทพสายลุงนะคะสวยๆเลยเทพสายลุงเนี่ย70นะคะ นางลากสดป้ายนะคะแต่เป็นหน้าน้ำตาลแดง70 บาทอันนี้ก็เป็น My Love อีกเหมือนกันนะคะ My Love ก็สวยนะคะแล้วก็ ถัดมาจะมีไม้ใหม่ อันนี้เป็นบันดาลทรัพย์นะคะต้นละ70 บาทนะ มีต้นหนึ่งตัวนี้ชื่อฉลองกรุงนะคะ70 บาทนะคะแล้วก็มีตัวพระโมกนะคะ พระโมกไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้70 บาทนะ มีสมใจปองค่ะตัวนี้ชื่อสมใจปองแล้วก็ด่าง ราคา70 บาทนะคะ มีสีธนนชัยนะคะสีธนนชัย70 บาทแล้วก็ ขุนไกลป้ายจัดๆอย่างนี้เลยนะคะ70 บาทเนาะ มีนพเก้าเนี่ยค่ะนพเก้าสวยๆ70 บาทอันนี้เป็น ขุนรัตนาวุธแผงนะคะ70 บาท อันนี้ก็เป็นจบพระนครนะคะจบพระนคร นะคะแล้วก็จะมี ชายชนนะคะ ชายชน70 บาทนะคะสำหรับไม้วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ เกือบ200ต้นเลยค่ะเพื่อนๆสนใจต้นไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะคะที่เบอร์โทร 0964253136 นะคะซื้อครบ10ต้นจัดส่งฟรีซื้อต่ำกว่า10ต้นมีค่าจัดส่งแบบเหมาส่งอยู่ที่30 บาทนะคะ เราจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยเนาะถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะมีบริการจัดเก็บแบบปลายทางด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวแม่ค้าขอ ไปจะส่งคลิปที่แล้วก่อนเนาะแล้วก็ท่านไหนสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ